ข่าวแรกวันนี้ไปอีสานกันค่ะ PEA News ติดตามท่านผู้ว่าการลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมสำคัญสำคัญถึง สาม กิจกรรมด้วยกัน เรียกว่าดูช่วงเดียวไม่หมดนะคะ เริ่มที่เข้าวัดเข้าวาเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนเลย ที่พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม โดยคุณกฤษดาจันดี PEA เขต สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ในพื้นที่ ไปพบกับคุณกฤษดากันเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณป๋อ และขอต้อนรับชาว PEA ทุกท่านสู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี ในพื้นที่รับผิดชอบของเราก็มีกิจกรรมดีๆ มากมายไม่แพ้ที่อื่นนะครับ ล่าสุดเราก็ไปดำเนินกิจกรรมที่จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด เราไปติดตามชมกิจกรรมดีๆพร้อมๆกันนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA เป็นประธานเปิดโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ณ พระธาตุนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ได้รับเกียรติจากดรโชคชัยเดชอมรทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายประดุงศักดิ์อิ่มเอิบ นายอำเภอนาดูน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร PEA ร่วมในพิธีมีนายสันติสุขกวี ผู้อำนวยการ PEA เขตสอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี กล่าวรายงาน โดย PEA เขตสอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับฝ่ายสังคมและสิ่งแวดล้อม ทำการสำรวจออกแบบ และเปลี่ยนโคมไฟส่องสว่าง เป็นโคมไฟฟ้าชนิด แอล อี ดี ใช้งบประมาณปรับปรุงระบบไฟฟ้ากว่า หนึ่งล้านสามแสนบาท ทำให้สามารถลดการใช้ไฟฟ้าของพระธาตุนาดูนจากเดิมลงถึงร้อยละห้าสิบ คิดเป็นมูลค่ากว่า หกหมื่น บาทต่อปี และลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง เจ็ดจุดสอง กิโลกรัมต่อปี โดยเป้าหมายของโครงการนี้นอกจากส่งเสริมสนับสนุนทำนุบำรุงศาสนา การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทย ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการใช้หลอด แอล อี ดี ในโบราณสถานเพื่อการประหยัดพลังงาน ยังส่งเสริมการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนอีกด้วย